ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດທ່າເຊເນາະ ຫຼືວ່າທ່າຂ້າມນ້ຳຂ້າມບັກເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ຢູ່ນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະເຮັດຂົວເນາະ ຢູ່ບ້ານແກ້ງໂຄນ ເປັນຂົວກະຟຸຍນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຂົວໄມ້ໄຜ່ຄືບ້ານບ່າວນ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນີ້ເຮັດເປັນຂົວກະຟຸຍ ເບິ່ງແດ່ ງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂສດບໍ່ດຽວນີ້ກະ? ໂສດ. ປ້າ ໂສດເດີພີ່ນ້ອງ ຄົນບ້ານບ່າວນ້ອຍເອງນີ້ລະ. ອັນນີ້ຕື່ມເດີ 10 ລູກເດີ 20 ພັນ. ໂດຍ ອັນນີ້ຕື່ມໃຫ້ເດີ 10 ລູກ. ເຄີຍກິນແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ກຳລັງຊິມາລອງ.
ກຳລັງລອງຄັ້ງແລກ. ນີ້ ລອງຄັ້ງແລກກໍຊື້ບັກຫຼາຍຄັກ. ອໍ ຢູ່ບ້ານເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນຂາຍແບບນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດທາງໄປບ້ານແກ້ງໂຄນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ບ່າວນ້ອຍວ່າຊິໄປຂາຍໄສ້ກອກເນາະ ຢູ່ງານບຸນບ້ານແກ້ງໂຄນເດີພີ່ນ້ອງ. ໜ້າຈະເປັນງານບຸນບ້ານສຸດທ້າຍແລ້ວກໍບໍ່ຈັກ ແຖວເຂດບ້ານ ໃກ້ບ້ານບ່າວນ້ອຍຫັ້ນ. ພໍດີວ່າເອື້ອຍເພິ່ນເຮັດໄສ້ກອກໄປບັກຫຼາຍເນາະ ເຮັດຫຼາຍຄັກ ກໍເລີຍວ່າມື້ນີ້ຊິລອງໄປຂາຍຊ່ອຍເອື້ອຍລາວ ມັນເບິດ ມັນຊິເບິດບໍ່ ແລ້ວກໍຊິໄປຫາຫຍອກຜູ້ສາວໃຫ້ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ສາວບ້ານແກ້ງໂຄນຊິມີບໍ່ນໍ? ຕອນນີ້ກຳລັງຂີ່ລົດມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດກະຊ່ວງ 3 ໂມງ. ດຽວໄປເຈີກັນຢູ່ບ້ານແກ້ງໂຄນເດີພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍບັນຍາກາດທາງໄປບ້ານແກ້ງໂຄນ ບ້ານສະໂອນາຕານ ຈະຢູ່ໃກ້ໆຕິດກັນເລີຍເນາະ. ເມືອງຄົງເຊໂດນ ແຂວງສາລະວັນ. ສະໂອນາຕານນີ້ກໍຄືມີບຸນບ້ານເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ແລ້ວແຫຼະ ຍັງບ້ານສຸດທ້າຍກໍແມ່ນບ້ານແກ້ງໂຄນນີ້ແຫຼະ ບຸນບ້ານເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ບ່າວນ້ອຍມາຮອດບ້ານແກ້ງໂຄນແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດທ່າເຊເນາະ ຫຼືວ່າທ່າຂ້າມນ້ຳຂ້າມບັກເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ຢູ່ນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະເຮັດຂົວເນາະ ຢູ່ບ້ານແກ້ງໂຄນ ເປັນຂົວກະຟຸຍນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຂົວໄມ້ໄຜ່ຄືບ້ານບ່າວນ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນີ້ເຮັດເປັນຂົວກະຟຸຍ ເບິ່ງແດ່ ງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕໍ່ໄປຫັ້ນກໍຈະເປັນບ້ານນາທຶນເນາະ บ้านนาทึนกับบ้านแก่งโคนเนาะพี่น้อง ต่อผากน้ำกันนี่ อันนี้แม่นชาวบ้านแก่งโคนเด้อ เพิ่นเก็บเงินกันเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮ็ดเบิดบ้าน คนในหมู่บ้านจะเที่ยวข้ามพีเนาะ ต่างจากบ้านบ่าวหน๋อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวหน๋อยผัดว่าคนในหมู่บ้านก็ต้องได้เสียเงินเนาะ อันนี้เขารวมกันเบิดบ้านเลย เฮ็ดแล้วก็เก็บเงินเข้าบ้านพี่น้อง ตามที่บ่าวหน๋อยฟังมาเนาะ เขาเจ้าเว้ามา ค่าจ้างช่างอิหยังนี่ จ้างช่างเวียดมาจอดเหล็กฮาวนี่ก็ประมาณเป็นร้อยพู้นแหละพี่น้อง ประมาณแสนกว่าบาทเนาะ เพิ่นจ้างนี่ เพิ่นก็ถ้าเก็บ คันคนบ้านตัวเอง เขาเจ้าก็ย่างข้ามพี คันบ้านอื่นก็เสียเงินเด้อพี่น้อง คนละ 10,000 เนาะ ถ้าเป็นรถจักร รถมอไซค์ ตอนนี้บ่าวหน๋อยอยู่ที่ท่าเซเนาะพี่น้อง และเอื้อยลาวมาขายใส้กอกก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็มาถ้าเบิ่ง มื้อนี้เฮาก็มากันกับวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นต่างๆ เอาสบายดีก่อน
สบายดี
น้องอาร์ม น้องเอ แล้วก็น้องหยัง
น้องไม้
น้องหยัง <laughs> สบายดี โอ้ น้องไม้ก็มาเนาะมื้อนี้เนาะ
ขายไส้กรอก
สาว น้องไม้สิมาขายไส้กรอกซอยบ่มื้อนี้
แม่นๆ
โอ้ แม่นบ่
แม่น
มันก็สุดยอดแล้วแหละมื้อนี้ <laughs> อันนี้ก็แม่นน้องไม้เนาะ บ้านตัวเองแหละพี่น้องเอ้ย เคยเข้ากล้องอยู่เทื่อหนึ่งแม่นบ่วะ
แม่นๆ เข้ากล้องกับแม่เนาะ
กับแม่เนาะ เออ เห็นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิไปขายใส้กรอกให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับพี่น้อง ให้ผู้สาวพลิกมันจั่งสิแซ่บเด้อ ใส้กรอกนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คือเนาะ น้องไม้เด้อพี่น้องเอ้ย โสดบ่เดี๋ยวนี้กะ โสด ป๊าด โสดเด้อพี่น้อง คนบ้านบ่าวหน๋อยเองนี่แหละ นานๆทีแล้วสิได้มาออกกล้องนำ เพิ่นมาเล่นบุญมื้อนี้ ฮะ เอาเลยบ่หน่อยส่ำนี้ ยังๆ เอาอีกหน่อยหนึ่ง น้องไม้อายุจักปีละ
16 สิเข้า 17
16 สิเข้า 17 เนาะ ส่ำกันบ่กับน้องอาร์ม
อาร์มรุ่นน้อง
โอ้ย อาร์มเอ้ย รุ่นน้องเด้อ <laughs> มานี่ มานี่ โอ้ย เบิ่งหน้ารุ่นน้องก่อนเว้ย รุ่นน้องวะนี่
แม่น
น้องอาม เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย คือว่าบ่ค่อยมีคนปานใดว่าสิขายอันนั้น ว่าสิท่าขายให้ผู้สาวมานี่ก็สิมีบ่น้อ มีดอก
ผู้สาวมันจะ
มีแต่ลำเลืองเนาะ อิหยัง
เขาตั้งหาอันนี้
เขาตั้งฮ้านอยู่พู้นบ่ครับ เขาต้องไปขายอยู่พู้นแม่นบ่ น่ะ
เพราะอะไรวะ
โอเค โอ้ น้องมายก็ปิ้งเป็นเว้ย
ฮะ
ขายเป็นอยู่บ่
ขายเบิ่งอาม
ซีด
บ่มีอันนั้นเนาะ ต้องเมือเอาอีกหั้นแหละ
ขายแนวใดบัดนี้
นี่ สิบอกวิธี บ่ได้ยาก หกลูก 10 นี่ ตัดหกลูก
ตัดเส้นยาวๆให้เขาเนาะ เขาว่าเอาหกลูก เอา
สอง สี่
เบอร์หกให้เขา
ตอนนี้มีบริการส่งเด้อพี่น้องเอ้ย ส่งไส้กรอกเนาะ บ่าวอาม เรื่องผู้สาวไว้ใจเพิ่น เพิ่นว่า โอ้ อันนี้ <laughs> เอาไปไส้กรอกไปส่งผู้สาวเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้สาวบ้านใดเด้น้อนี่ โอ้ น่าฮักเด้หั่นผู้สาวนั่น ว้าว บ่าวอามพิลึกเว้ย
เหลียวหลังอีกแล้ว
โอ้ จะได้เขาให้เท่าไหร่
ไส้กรอกเลย
ไส้กรอกจักพัน
30
30
เออ ยังไม่
เออ เสียค่าขัวจักพัน
เสียค่าขัว ข้าว
ค่าขัว 10,000 แม่นบ่
ขายจังได๋ จังได๋
แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่เนาะ เด้อพี่น้อง มาแต่ไสนี่ บ้านใด
มาแต่ออกเมือง
ออกเมือง โอ้ มาไกลเนาะ ฮะ พู้น ตังหลังนาขามพู้น โดย พริก พริกนิด ติ้ว เดี๋ยวพี่น้อง ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้ามาเนาะ ป๊าด ติ้วผู้สาว
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ขายจังได๋นี่
หกอัน 10
หกลูก 10,000
หกก้อน ได้ซื้อกินอะไร หกก้อน 10 ได้ยินบ่เอ่ย หกก้อน 10
ติ้ว ติ้ว
เออ
สาว ไส้กรอกเด้อ สาว
บ่ตัดเป็นอันนั้นโดดเด้อข่อยหันอันนั้นโดดเด้อ
เอาแต่ว่า คนมันหาจริงหน่อยหัวเดียว
น่าจะบ่มา
มาสาวพันมา
อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวทาเบิ่ง
ในท้องเดียวก็ได้สามสาวอะไรบ้าง จ้าแต่ว่าหาโบกอันจ้า
ตื่มให้เราแหน่
กับ12อันกับคนโบกอัน12อันก็ซ่า ที่นี่ จะได้ใส่ร้อยนึงกูบอก
<laughs>
มึงสิลองที่บาท
มาพี่น้อง ลูกค้าเข้า
แต่ก็นับใส่กันโดดตัวจังสีจังสีแล้วก็จังเอาตัวนั้นใส่ให้ข่อย
หลายเติบเลยเนาะ
นี่เด้เอาต้มแหมนี่คนนี้
ตัวนี้แม่บ่ตัวนี้เนาะ
โดย นับตำรวจจะขอหันจะนับโดด
เอา
ตัวนั้นหันตัวว่าท่านได้ตัดหัน100,000อ่ะ
แม่เอาเท่าไหร่ 100,000โอ้ เอา100,000 เลย
เอาบัดตัวนั้นดิสนะ ตัวนี้เขาจะเอาเหรอวะ นั่น
แม่ตัวนี้เขาเจ้าเอาแล้ว
เอาเบิ่งลูกสาว จะเอาจักเท่าไหร่กันนะ เอา <laughs> เอา20,000เนาะ
เอา30
เอา30
สาวเขาก็อายผู้บ่าว
คือว่าอายวะ มาเข้ากล่องน้ำที่ใช่สิแถมร้ายเลยคันจะเข้ากล่องน้ำนะ <laughs> ตื่มให้เราอยู่บ่
แม่นตื้ม
ตื่มแล้วเด้อตื่มเด้อแม่เด้อ
ลืมแล้วบ่
นี่ขอบใจเด้อ
ซื้อเบิดหลายเด้นี่
<laughs> โดย ให้ผู้สาว20,000
แต่ลูกสาวอันเนี้ย
ตัวใดวะ ลูกสาวก็มีบ่แม่
โอ้ยมืดลูกสาวก็ดีเป็นประโยชน์
โสดบ่
โลด
โอ้ยกินฟรีใช่ไหมเอ้า
โอ้ยมาเวิร์กกันใจ
<laughs>
อยากดูหัวใจก็แม่
อยู่บ้านออกเมืองเนาะออกเมือง
ไปโดนบ้านของเมือง
ที่หาวุ่นหันจะขายดีด้านใด
ขายดี
ออกเมืองทางไหนวะแถวสะพายบ่ บ่แม่นบ่
โอ้ดาวรักสักสี่
รักซี
ดักทาซีเนาะ
อันนั้นรักซีหันเอาไปดู
โอ้ วันที่เท่าไหร่
ที่5
วันที่5 เดือนหน้า
เดือน 4เดือนหน้า
โอเค บันบุงคาออกเมืองเนาะ
อู้ไก่ตัวบ่ไก่เพื่อสิเข้าไปฮอดในอูคาก็ไม่แยกเลย
แมน ใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้
นี่ล่ะพี่น้อง
คันอยากกินมีแต่สั่งออนไลน์มันสิง่ายกว่ากัน
บ่น่ะ
แม่นโทรสั่ง
ไก่ใกล้กัน
ตื่มให้เขาเนี่ย
แม่น
จักสองลูกก็ได้
ออนไลน์ก็ไปส่งได้
เจ้าไปส่งเองบ่
เติมเด้อดิ
ตื่มแล้วบ่
เรียกว่าอันนั้นบ่
เฮงนับ เออ
อ่ะ
แน่
ได้เด้อ
ซื้ออีกแน่20,000
รถเนาะบัดนี้
งานบ่ติดใจ ตืมข่อยอีกได้บัดนี้
เอา20,000อีกเนาะ
ติดใจเด้อเด้อเด้อซื้ออีกแล้ว เอาแบบมันฮอด จะไปเติมลูกสาวอีกทั้งนั้น
เอาต้นหอนบ่
เด้ฮ้อนๆนี่
เอานอนเด้อ
เองมีสัญญาณเลยมา
เอานี่ เดี๋ยวพี่น้อง
มาซื่อๆก็เบิดเงินหลายแสน
ผู้สาวนี่เราเอาให้เราก่อนเราถ่าถึงเลย20,000น่ะ
เออให้ผู้สาวก่อนก็ได้
เออ สามเออเอา30แถมจัก10ลูกนี่เด้อ
กูเสียเรื่องแล้วซะ
เอาคนละอย่างกันบ่20,000กับ30
บ่30 คือกัน
คนละ 30 คนละ 30
คนละ30คือกันโอ้ย
ค่ะก็ได้
ซูมไปให้เบิ่งในผู้สาวน่ะ
ผู้ข่อยเอาแบบง่ายๆนี่สิก็ได้ ตัดดูเพื่อก็ตัดกินคือเก่าโตะเปล่า
นี่
ตามใจ
มื้อแลง มีแจกอยู่ในมื้อแลงเด้อคันผู้สาวหั่นเด้อ
โอ้ยแจกต่อจะได้คือจะมาแตกมือแรก
แจกฟรี <laughs> ตอนนี้ยังบ่ทันมีโปรอยู่
เออคนได้สิมีโป
มื้อแลงตอนเข้าลำวง
โอ้ ตอนกระดังเขาแล้วมุก
ผู้สาวหั่นมากินฟรีโลด มันบ่มีอันนั้นเนาะ เก็บใส่ทีละอัน
สงสารเนาะตัวนี้มันบ่มีอะ
พริกบ่เผ็ดนะโดยกัดโลด เด้ผู้สาวขอบใจเด้อ <laughs>
ได้หลาย
ว้าวมามวนนะคือได้ดังสิ
มื้อแลงกินฟรีอีหลีเด้อคันมาอะฮะ
เอา30บ่เออ20บ่
ตามนี้นะ โอ้ยังไปเอาเขา
นี่พี่น้อง พอดีหอมๆเหลืองๆเลยเนาะ
ใช่แหละตื่มพอเดี๋ยววะ สาว
แล้วเอาเป็นขอเนาะสอง
สาว กินบ่ได้เด้อจิบหนึ่ง ได้ลูกนี่ก็ซะ
<laughs>
นี่ก็ซะเป็น 50
เอาอยู่บ่ ฟ้าสาว
ขอบใจนะลูกค้าช่วงเว้นเด้อพี่น้องเอ้ย
มาส่งหัวหอยของเขา
ช่วง คนสิหลายก็แม่นช่วง หมอลำเรื่องเปิดเด้อพี่น้อง
แล้วที่เป่า
คนสิเข้ามาหลั่ง และเรา
ไปนิ้วอาจารย์นิ้วอันสร้างโลกของคุณ
จะย่างนำบ่ทัน ช่วงนั้น ช่วงนี้นี่คือจั่งว่า ขายค่อยขายไปหั้นนะก็พอขายอยู่พี่น้อง ขายม่วนอยู่
อาบน้ำไปได้ปะ
นี่คือบรรยากาศเนาะ ตอนนี้ เอาขายไส้กรอก จะข้าวแล้วก็สิไป เห็นเพื่อนผู้สาวและบ้านพี่น้องเอ้ย นี่แหละงานบุญบ้านแถวบ้านบ่าวหน๋อยเนาะ แล้วสิพาเลาะบ้านแก่งโคน พาเลาะกินข้าวปุ้นก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวงามเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดนาแซงคือกันเด้อพี่น้อง ลืมเอาสายสากมา มาพี่น้อง อันนี้คือ เดิ่น รำวงเนาะพี่น้อง อยู่บ้าน อันนี้มันมีรำวงลำเรื่องเด้อ ลำเรื่องแม่นอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าจัดอยู่ เดิ่นทุ่งนาเนาะ ร้านขายของก็ หลายอยู่พี่น้องเอ้ย แต่น่าจะช่วงแลงๆพู้นแหละคนสิมาย่าง แต่ว่าช่วง กลางเว็นจั่งซี้บ่ค่อยมีคนมาย่างเนาะ เห็นบ่เอื้อยเลาไปขายอยู่ บ่อนท่าบักพู้นแหละพี่น้อง ท่าขัวพู้นเนาะ สิแลงๆจั่งสิได้ย้ายมาพี้แหละ มาหน้ารำวงลำเรื่องพี้แหละพี่น้อง มาขายไส้กรอกเนาะ บรรยากาศช่วงแลงๆ
พอได้ 30
30 เนาะ
ตื่มเท่าใด
ไปจั่งใดมันไกล
เอาตื่มจัก 10 ลูกก็ได้
แล้ว
ให้มันยังเหลือเท่าใด <laughs> 290
ก็
ผู้สาวชื่อหยังผู้สาว
ออกคนละร่างคือเก่า
ชื่อจั่งใด
ผู้ใดงามกินฟรีเนาะ
โอ้ บ่บอกชื่อนี่สิตื่มอยู่ <laughs> อันนี้ผู้สาวเนี่ยอยู่บ้านแก่งโคนนี่บ่
โดย
เออ สาวบ้านแก่งโคนเด้อพี่น้อง อันนี้เฮาตื่มให้เด้อ
10,000 บ่าวหน๋อยตื่มข้อยได้เด้อ ข้อยซื้อ 10,000 อันนี้คือให้เพิ่ม
อันนั้น
10 ลูก
10 ลูกพุ้นใด
ตื่ม 10 ลูก
เพราะว่าผู้สาวน่าฮัก
ว้าว แจก
อันนี้คืองบ อันนี้ผู้สาวมาซื้อเด้อพี่น้อง ไส้กรอกอีสานจ้า แถวนั้นผัดบ่มีคนพอดี แถวรำวงลำเรื่องพี่น้องเอ้ย
บ่มี สิบอกว่าอย่างที่คนหลายอยู่
เออ แล้วขอบใจเด้อ ผู้สาวมาซื้อนำ 30,000 พี่น้อง
หกลูก 10 หกลูก 10 ขอบใจเด้อ
เขามาแจก คนที่เขามาซื้อหั้นดีกว่า
เดี๋ยวพี่กูมีเสียงเนาะ
ตัวนั้นเอาเข้าบัตรหั้นก็ 100 ลูก แต่ใกล้ๆนั่น คนมาซื้อเฮาก็จั่งแจก แล้วก็แถมเขา เออ ໂອ້ ຜູ້ບ່າວມาซื้อนะ 20,000
แถม
เวลาหาใส่กรอกหรือหาผู้นี่ เออใส่กรอกมาอยู่อันท่าครัวพี่เดี๋ยวพี่น้องเลย
โดยใส่กรอกแถมเล็กหน่อยก่อน
แถมอยู่บ่
แถม10ลูก
แถม10ลูกเออเป็นเช้าเนาะงบหอมอันนี้เติมเด้อ10ลูกเด้อ
ตื่มแถม
20,000โดยคือว่าหลากหลายแถวนะ <laughs> หาไปเลยยังยากอยู่ลูกวะนี่ลูกวะนี่ <laughs> เล่นร้อนแล้วนึกว่าลูก
ขายใส่กรอกก็ขายเลย
เอาตัวนี้เติมจากลูก
ตื่มหา
หาลูกเด้อโดย
จัวเดี๋ยวสิให้เฮ็ดบุญเลยก็ได้อะ
อ่ะ
หรือว่าตื่มก็ได้เนาะตื่มเลยก็ได้
เออเติมกันได้
เออตื่ม
ขอบใจเด้อ
ได้เด้อ มานำหาหอนมันเขาเห็นอยู่นี่
เออเออ
ผมว่าจะหาใส่กรอกเห็นอยู่ ขายน้ำแจกน้ำ
หกลูก10,000แต่สิโดยนี่ผู้สาวมาซื้อนะอะไรไหม
ซอยบ่น้อย
ถ้ามาซื้อใส่กล่องน้ำเด้อพี่น้องห้ามแถม10ลูกเด้อ
เพื่อที่แถมได้สบดุ
<laughs> สำหรับผู้สาวเนาะได้เบิดเนาะ
สำหรับผู้สาว เจ้าบ่สิจ่ายเรา
แมน
คันเจ้าสิจ่ายเราก็ให้เราแถมคันนั้น
<laughs>
แถม
แถมมื้อนี้มีโปร10ลูก
บ่ได้มีไผขายได้แถวนี้
แม่นแล้วเนาะขอบใจเด้อ
แถวนี้
คนบ่แออัดบ่หลายมันสิได้อันนี้นี่แต่ก็เอาเข้าวัดนั่นแหละ
เขาไม่จอดมา
เพิ่นซื้อเท่าไหร่นี่
ใส่กรอกอยาว่า30
30
30ตื่ม10,000พี่น้อง
ตื่ม10ลูก
เออตื่ม10ลูก
ซ้ำตื่มให้เด้อพอเด้อ10ลูก
ช่วงโป้ช่วงโป้
<laughs> โด ย
มีผู้ใหญ่ใจดี
ท่าน มาแต่เวียงพุ่นโอ้อยู่เวียงก็มีอีกว่าเพิ่นขายแนวนี้บ่บ่มีเออข้อยว่าแล้วเห็นเขาเจ้าว่าอยู่มีแต่แบบยาวๆบ่มีแนวนี้
บอก
เขาอยากอยู่เวียง
ไปเวียงกระส่ง
30,000
ให้มัน
ส่งนี่ก็ยากยากบ้านเฮามันขามน้ำเนาะเสียค่าบักขอบใจเด้อ
เจอได้ไร
<laughs> เขาเติมไว้เท่าไหร่50เนาะ
แม่น
50ลูกเลยเนาะเขาซื้อ
ลูก
20,000เอาเติมอีก10ลูกก็ได้เขาฝากซื้อ
ยืน
ผู้สาว อันนี้เติม15ก็ได้ไป <laughs> อันนี้ผู้สาวเพิ่นมักเลยมักใส่กรอก แล้วมาซื้อนำประจำอยู่อันเนี้ย
ประจำประจำ
ขาประจำเด้อพี่น้อง
ว้าย
เยอะจันหน่อย
เออซื้อใส่กรอกบ่
ไรใส่กล่องอันนี้20,000
20,000โอเค ซื้อจะได้
ซื้อคน
ซื้อน้องฝนนะ
สารน้ำฝน
สาน้ำฝนเอ้ย ขอเติมให้จะ15เด้อ <laughs> เอา15ลูกอีดีนี่ พิเศษ
ขอบใจเด้อ
โอ้ นะฮักเว้ย ขอบใจที่มาอุดหนุนตลอดเนาะ
อุดหนุน
แซ่บบ่เป็นจะได้รสชาติเอาบอกกัน
แซ่บ
แซ่บบ่
อิ่มเขาเลย
กินอิ่มข่าวเลย คักแหละพี่น้องลูกค้าประจำ
เมื่อไหร่
เป็นมากินใส่กรอกนะ
บุญไปก็ไปนะ
บ่ร้อนนะบุญบานได้ <laughs> เจ้าเนี่ย น้องน้ำพลนะ นี่เติมขอบใจเด้อ
ไม่มีแล้วผู้สาว
พี่น้อง อันนี้ก็เอา20,000นะพี่ 20,000เนาะ เอาตื่ม15เลยเป็นเท่าไหร่
เป็น65
65เนาะ
65ตื้มอีก5บ่
เออเป็น70
สูงก็สิแถมอยู่ว่าน้อยๆถูกผู้สาวท่านไหนบัวค่ะ
กระแทมมาเลยเอาเท่าไหร่
เอาน้อย
โอ้ มาขายใส่กรอก ดู
เอาต้มไก่ก่อน อาจันเตะนั่นนี่
อ้ายบ่ฮะ จะตี บ้านเอียงวะ หัวเศร้าเนาะ
เอาเมียนะขึ้น
เดี๋ยวนี้อยู่ไทยบ่ เออกินหอดเพิ่นอยู่ อันนี้เติมหาดูเด้อ <laughs> อ้ายบ่าวเตะพี่น้องเอ้ย อ้ายหมู่ตัวเอง นี่เด้ สาวมันซื้อใส่กรอกซอยนะ 50,000เลยนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้องเติมแล้วแบบนี้ <laughs> สาวบ้านได้นี่ ฮะ
อยู่เมืองม่าน
เมืองม่าน
โดย
ทางใดวะ
ทางลงทางของ
เมืองม่านเนาะ
กระเดือเมืองม่าน
ชื่อบ้านมาบ้านเมืองม่าน
โดย
อยู่เมืองหยังซะ
เมืองโขง
เมืองโขงเนาะอ๋อ แสดงว่าเขาบ่จัก <laughs> สาวเมืองโขงเลยพี่น้องนึกว่า
ตัวนั้นหัน95แล้วก็ซื้ออีก5ก็เป็น100
เออ ตื่มอีก5ก็ได้ เป็น100ตัวตื่ม10ก็ได้ เออน้องเราเอาลายอยู่ เป็น105 ອັນນີ້ຕື່ມໃຫ້ເດີ້ 10 ລູກ.
ຫຼາຍ.
<laughs> ເຄີຍກິນແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ກຳລັງຊິມາລອງ.
ກຳລັງລອງຄັ້ງແລກ. ນີ້ ລອງຄັ້ງແລກກໍຊື້ບັກຫຼາຍຄັກ.
ມີຂາຍ.
ອໍ ຢູ່ບ້ານເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນຂາຍແບບນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນເຈົ້າແລກເລີຍເດີ້ ແຖວບ້ານນອກໆເຮົາ. ຕື່ມໃຫ້ 10 ลูกเลยพี่น้องเอ้ย ຜູ້ສາວ. ຈັກໜ້ອຍຊິຍ້າຍໃໝ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍ້າຍໄປຂາຍຢູ່ແຖວໜ້າລຳເລື່ອງພຸ້ນແຫຼະ ໜ້າລຳເລື່ອງລຳວົງ. ມາຫຼິ້ນເຮືອນໝູ່ບໍ່? ມາວັດນີ້. ອໍ ນຶກວ່າມາຫຼິ້ນເຮືອນໝູ່. ເຕັ້ນລຳເລື່ອງບໍ່ມື້ແລງນີ້? <laughs> ຫຼືວ່າເຂົ້າລຳວົງ?
ມີລຳວົງຕິ?
ມີແຫຼະ.
ຂ້າງໆກັນນັ້ນເດ້.
ຂ້າງກັນເລີຍ ລຳວົງລຳເລື່ອງ. ສາວບ້ານເມືອງມານ. ເອົາອັນອີກກໍໄດ້. ເອີ ຂອບໃຈເດີ້. <laughs> ຜູ້ສາວ ເຮົາແຈກໄປກໍ 105 ລູກເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕໍ່ສາຍໄຟ.
ໄປຫາຕໍ່ສາຍໄຟກ່ອນ ຄິດວ່າ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະເນາະ ບັນຍາກາດການຂາຍໄສ້ກອກມື້ນີ້ ຕື່ມນ້ຳ ຕື່ມໄປ 105 ລູກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕື່ມແຕ່ລູກຄ້າທີ່ມາຊື້ນຳນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າດີໃຈເນາະ ຕື່ມທີລະ 5 ທີລະ 10. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວນ້ອຍກໍຊິຂໍຈົບເປັນພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ. ມາເບິ່ງວ່າຕອນແລງຊິຂາຍດີບໍ່ ແລ້ວກະບ່າວນ້ອຍຊິໄປຖ່າຍບັນຍາກາດລຳວົງລຳເລື່ອງໃຫ້ເບິ່ງ ກະລໍຕິດຕາມເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ບາຍບາຍ.